โค้ชคีย์บอร์ด
เพื่อนๆครับโค้ชคีย์บอร์ดขอแจ้งข่าวเลยครับเรามีกิจกรรมสุดพิเศษนั่นก็คือให้เพื่อนๆทายว่าคิดว่าทีมไหนจะติด top ห้า ในการแข่งขัน Apac ครั้งที่ สี่สำหรับใครที่ทายถูกครับหรือใกล้เคียงก็จะได้รับเสื้อสุด cool แบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนกับเสื้อโค้ชคีย์บอร์ดติดตามรายละเอียดหน้าเพจได้เลยนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาดูประวัติของชายที่มีใจรักในการเล่นเกมและการเริ่มต้นเข้าสู่วงการอีสปอร์ตของเจ้าคิวหรือว่า vanotica ครับกว่าจะประสบความสำเร็จเป็นแนวหน้าของประเทศไทยเขาต้องเจอกับอะไรและต้องต่อสู้กับมันมากน้อยแค่ไหนครับต้องบอกก่อนนะครับว่าหากมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือผิดพลาดตรงไหนพวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับหากดูและชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ลุย vanotica เริ่มเข้าสู่วงการการแข่งขัน pubg แบบจริงจังในนามทีม Daytrade Gaming ครับและทัวร์นาเมนต์แรกที่เจ้าตัวได้ลงทำการแข่งขันนั่นก็คือรายการ เจ ไอ บี ที พี แอล Season สาม Championship Qualify Lobby A ครับซึ่งเป็นรายการที่จะค้นหา สิบหก ทีมเข้าไปเล่นต่อในระดับ Championship ของลีกในประเทศไทยในปี สองพันสิบเก้า นั่นเองครับซึ่ง line up ตอนนั้นก็จะมี เอ็ดดี้ โคนันซี่ เซราโน และ vanotica ครับ ในตอนนั้นครับเดเทดจะมีทั้งเดเทดแบร์และเดเทดบูครับซึ่งแวนโอแข่งขันในนามทีมเดเทดแบร์นะครับและได้รับคัดเลือกแวนโอก็สามารถพาทีมจบอันดับที่สี่ของตารางและได้มีสิทธิ์เข้าแข่งขันต่อในรายการ เจ ไอ บี Thailand Pro League Season สาม Championship Division ต้องบอกว่านี่เป็นรายการใหญ่เลยก็ว่าได้ครับแต่สำหรับแวนโอเขาทำให้เห็นว่านี่เป็นเพียงแค่รายการแข่งธรรมดาครับเพราะเขาสามารถพาทีมจบอันดับที่หนึ่งของทัวร์นาเมนต์นั้นและมีสิทธิ์พาเดเทดแบร์เข้าไปเล่นต่อใน PUBG Thailand Series สองพันสิบเก้า เฟส สาม ด้วยนะครับแต่ก่อนการแข่งขัน PUBG Thailand Series สองพันสิบเก้า จะเริ่มขึ้นครับเขาต้องเจอกับการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่กับรายการ พี เอส ซี สองพันสิบเก้า เอ็ม อี ที Thailand Qualify รายการที่จะเฟ้นหา สี่ ทีมของประเทศไทยเข้าแข่งขันต่อในระดับ Southeast Asia ครับซึ่งรายการนั้นบอกได้เลยว่าถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสดบอกเลยว่าโคตรมันครับหรือถ้าอยากดูย้อนหลังก็สามารถไปค้นหาดูกันได้เลยนะครับรับรองว่าดุเดือดจริงๆซึ่งตอนนั้นครับมีทีมใหญ่ๆมากมายเข้าร่วมการแข่งขันครับอาทิเช่น MITH Purple Moon Esport Tokyo Striker ซึ่ง line up เดเทดแบร์ตอนนั้นครับก็ยังคงเป็น line up ชุดเดิมนะครับเอ็ดดี้ โคเนซี่ เซเลโนและ vanotica ครับและแล้วก็เป็นไปตามคาดครับ vanotica และพรรคพวกของพวกเขาสามารถจบอันดับที่สี่ของการแข่งขันและได้สิทธิ์เข้าแข่งขันต่อในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันตกนั่นก็คือรายการ PUBG Southeast Asia Championship สองพันสิบเก้า เฟส สอง ที่มีทีมดังๆมากมายครับอาทิเช่น ดี วาย Esport Zephyrus Esport และ Archangel Predator ครับแต่รายการนี้มันใหญ่เกินไปที่พวกเขาจะต้านทานได้ครับเพราะเดเทดแบร์ทำได้เพียงจบอันดับที่เก้าของตารางในการแข่งขันแต่ถ้ามองแบบเจาะลึกลงไปครับพวกเขาได้ประสบการณ์สุดพิเศษที่หาที่ไหนไม่ได้ในไทยได้ปะทะกับผู้เล่นมากฝีมือในแต่ละประเทศและได้เรียนรู้วิธีการเล่นของทีมชั้นนำระดับโลกครับซึ่งหลังจากจบทัวร์การแข่งขัน vanotica ก็เดินหน้าแข่งขันทุกรายการที่มีในประเทศไทยกับรายการ PUBG Thailand Series สองพันสิบเก้า เฟส สาม และได้มีการเปลี่ยนแปลง line up ด้วยนะครับจากการที่ต้องเสียโคนันซี่ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป แต่ได้ผู้เล่นดาวรุ่งในตอนนั้นอย่างตองเคเข้ามาเสริมทัพ line up ตอนนั้นก็จะมีเอ็ดดี้ ตองเค เซเลโน vanotica และทีแซคครับ ต้องบอกได้เลยนะครับว่าตอนนั้นเดเทดแบร์เป็นทีมตัวเต็งเลยก็ว่าได้ครับ สุดท้ายครับในการแข่งขันโปรลีกครั้งนั้นครับพวกเขาจบอันดับที่ สอง ของการแข่งขัน ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย เข้าแข่งขันต่อในระดับ Southeast Asia เป็นครั้งที่ สอง ครับ แต่นี่เป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายในนาม Daytrade Bear ครับ เพราะทางต้นสังกัดได้กลับมาใช้ชื่อ Daytrade Gaming นั่นเองครับ และในการแข่งขัน PUBG Southeast Asia Championship สองพันสิบเก้า เฟส สาม ถือว่าเป็นรายการใหญ่สำหรับ vanotica อีกหนึ่งครั้งครับ และหลังจากมีประสบการณ์ในการได้เรียนรู้ครั้งแรกแล้ว และเริ่มมีวิธีการเล่นที่ชัดเจนขึ้นครับ vanotica ปรับการเล่นของตัวเองให้นิ่งขึ้นระมัดระวังในการเดินมากขึ้น จนทำให้พวกเขาจบอันดับที่ ห้า ของรายการนี้ไปได้ครับ ก่อนจะมีข่าวช็อกวงการในตลาดการซื้อขาย pubg อีกครั้งครับ เมื่อสังกัดยักษ์ใหญ่ตอนนั้นอย่าง MSC ธีรทรได้ทำการดึงตัว vanotica เข้ามาผนึกกำลังกับ สามขุนพลที่เป็นตัวเทพณขณะนั้นครับ นั่นก็จะมีโรซิเต เจ อาร์ แจนคูลอฟ มันโถ และ vanotica ครับ หลังจากที่แวนโอครับย้ายเข้ามาสู่รัง MSC ธีรทรเขาเองก็ได้ลงทำการแข่งขันเพียงแค่ สาม รายการเท่านั้นครับ นั่นก็คือรายการ PUBG Thailand Series สองพันยี่สิบ เฟส หนึ่ง จบอันดับที่ เก้า ครับ Onslaught League Season สาม จบอันดับที่ ห้า ครับ และ PUBG Thailand Series สองพันยี่สิบ รอบ final เฟส หนึ่ง จบอันดับที่ แปด ครับ และในรอบ final นี่แหละครับ เป็นรายการสุดท้ายของ vanotica ที่แข่งขันในนามทีมของ MSC ธีรทรครับ ก่อนวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบ ครับ Daytrade Gaming จะตัดสินใจฉีกสัญญาของ vanotica จากทีม MSC ธีรทรกลับเข้าสู่ถิ่นเก่าครับ โดย line up ชุดนี้ของ Daytrade Gaming ครับ ก็จะประกอบไปด้วยผู้เล่นมากฝีมือณขณะนั้นครับ นั่นก็จะมี PUUCHIWZ แฟต vanotica ไม้ตี และหนูลินครับ เมื่อ line up ลงตัวเล่นเข้าขากับเพื่อนร่วมทีม ก่อนจะใส่สุดในทุกรายการที่ลงทำการแข่งขัน มีชื่อติด Most Kill เกือบทุกรายการ และได้เข้าไปเล่นในรายการ PUBG Continental Series Apac ถึง สี่ ครั้งติด และที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นครับ vanotica ได้เข้าไปเล่นในรายการระดับโลกที่ใครหลายคนฝันว่าอยากจะไปยืนอยู่บนจุดนั้นบ้าง กับรายการ PUBG Global Invitation S สองพันยี่สิบเอ็ด Survival Tournament ครับ ก่อนจะโชว์กินไก่เกือบทุกสัปดาห์ มีเงินเก็บจากการแข่งขันล้านกว่าบาทครับ ต้องบอกได้เลยว่านอกจากจะมีพรสวรรค์แล้ว หากคุณไม่ขยันไม่ฝึกซ้อม คุณจะไม่ประสบความสำเร็จเฉกเช่นเขาคนนี้ครับ ยังไงพวกเราก็ฝากให้เพื่อนๆติดตามผลงานของ vanotica ด้วยนะครับ และเราเชื่อว่าจะได้เห็นเขาคนนี้ในรายการ PUBG Global Championship สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะเกิดขึ้นปลายปีนี้แน่นอนครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับโค้ชคีย์บอร์ดอยากเล่ากับประวัติ vanotica เด็กหนุ่มที่มีแรงขับเคลื่อนในการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆครับหากคุณชอบคลิปแบบนี้หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าอยากดูประวัติของใครก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ผมรับช่วงต่อเดทเทเกมมิ่ง
เตเทเกมมิ่ง มาจังหวะนี้ในที่สุดก็ไปได้ในเกมสุดท้ายของวันนี้ค่ะเกมที่ห้าเดเทเกมมิ่งได้ผ่านเข้าไปสู่ รอบ Weekly Final สัปดาห์ที่ สี่ ค่ะ พร้อมกับเงินรางวัลสะสมอีก สามพัน ยู เอส ดอลลาร์
สุดยอดมากๆครับแน่น้องๆ
ยิ้มออกแล้ว
Day Trade Gaming ครับผม
เชียร์ให้สนุก เชียร์ให้สุด มันไปกับทีมไทยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ